สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel ririmuz ครับผมกับผมกา จากเพจ Seven Knights ไทยไกด์ นะครับ วันนี้เป็นกิจกรรมใหม่ครับผมอยู่ทางซ้ายมือข้างๆยอนฮีนี่แหละ อ่า ที่นางหาวบอกนะฮะนั่นก็คือกิจกรรมเป่ายิ้งฉุบถอดเสื้อผ้า ไม่ใช่แล้วครับ กิจกรรมเป่ายิ้งฉุบกับป้ายอนฮีนะครับ อยากรู้ว่า จะออกมาเป็นแนวไหน ครับก่อนจะเป่ายิ้งฉุบกับนางนะครับ เราต้องทำภารกิจทั้งหมด ห้า อย่างก่อน นั่นก็คือล็อกอินเข้าเกมนะครับผมอันแรก แล้วก็ต่อมาเป็นผจญภัย สาม ครั้ง แล้วก็ต่อมานะครับเป็น พี วี พี หนึ่ง ครั้ง แล้วก็ตีบวกการ์ดฮีโร่หนึ่งครั้งครับ สุดท้ายเลยก็คือลงหอคอยนะครับผม จะเป็นห้องเงินห้องทองก็ได้ แล้วแต่เมื่อครบห้าครั้งแล้ว เอ้ย เมื่อครบห้าอย่างแล้วนะครับ ก็ลงมาด้านล่างครับผม นี่จะเป็น หน้าต่างเป่ายิ้งฉุบนะครับ ฝั่งซ้ายมือจะเป็นของเราให้เราเลือกว่าเราจะออกอะไร นะครับ อย่าง น้องยอนฮีมันต้องออกกระดาษแน่เลย เห็นมันแบมืออยู่ ดูนะฮะ ด้านบน หรือเปล่า มันเหมือนจะออกกรรไกรยังไงไม่รู้ นะฮะ เราเลยครั้งแรกนะฮะ ดักกระดาษไว้แล้วกัน นะครับ น้องยอนฮีจะออก ออก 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 โอ้ ออกกระดาษเหมือนกัน นั่นไง ออกกระดาษเหมือนกันได้เสมอได้เจ็ดหมื่นแล้วครับ น่าจะเจ็ดหมื่นเนาะ เฮ้ย มันต้องกระดาษซ้ำแน่ๆเลย เอากระดาษซ้ำดีกว่านะครับ น้องอาจออกกรรไกรก็ได้ ตานี้ไม่แน่ เพราะลักษณะ อ้าว ชนะนะครับผม ได้หนึ่งแสน นางออก กระดาษออกค้อนไป กรรไกรแน่เลย ผมดักค้อนแล้วกัน ดักค้อนนะฮะ ออกอะไรล่ะทีนี้ แม่งออกกระดาษไอ้เลว โอ้ ได้สี่หมื่น ครับ พอเราเป่ายิ้งฉุบมาแล้วนะครับ เราจะได้แต้มอยู่ในช่องสีออกฟ้าๆเขียวๆตรงนี้นะครับ ตอนนี้ผมเป่ายิ้งฉุบไปสามครั้งก็เก็บไว้นะครับ ก็เอาไว้แลก ตาของตามด้านล่างนะครับ อย่างละหนึ่งครั้ง จะมีการ์ด ยี่สิบ ครั้งที่จะได้การ์ดพิเศษครับผม แต่ว่าไม่มีบันแอนด์บันเฟล น่าเสียใจมากนะครับ ส่วน ห้า ครั้งก็เป็นหิน potential นะครับ สิบ ครั้งเป็นอุปกรณ์ จักรพรรดิเก่า Awake นะฮะ ก็กิจกรรมไม่มีอะไรยากครับผม แค่เล่นกิจกรรมให้ครบ แล้วก็เก็บแต้มไว้แลกของ อย่าพลาดกันล่ะ มีการ์ดพิเศษให้แลกกันด้วยนะครับ ก็ อยากให้อธิบายตรงส่วนไหนช่วยคอมเมนต์ทิ้งไว้นะครับผม เดี๋ยวจะทำคลิปมาอธิบายให้ฟัง แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยครับ ลาไปก่อนครับผม ไว้เจอกัน บาย